สวัสดีค่ะ นุชชี่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันพระไม่ได้มีหนเดียว สวัสดีวันพระนะคะทุกคนค่ะ วันนี้วันพระวันบุญใหญ่ วันที่เราต้องเติมบุญกัน แล้ววันนี้เราก็มีนัดกันนะคะ สั่งสมบุญ ปล่อยปลาหน้าเขียงกันค่ะ ไปกันเลย วันนี้เหมือนเดิมปลาสวาย ปลาหมอปลาดุกไข่ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีปลาไหลไหมเดี๋ยวต้องไปดูที่ผังพ่อ นี่บรรยากาศตลาดนะคะ ตลาดหน้าวัดหาดใหญ่ในก็จะคึกคัก มีแบบว่าของสดผักสด ขนม แล้วราคาน่ารักด้วยนะแม่ค้าที่นี่แบบว่าน่ารักอ่ะ ทุกคนมาได้ ของถูกของถูก ว่าดูว่าวันไหนพาเที่ยวตลาด มาแต่พามาแต่ปล่อยปลายังไม่เคยพาเที่ยวตลาดเลย <laughs> น้องนิชาสวัสดีค่ะไปไหม
ไปจ้า
อันนี้ หน้าวัดหาดใหญ่ในนะคะ ใครที่อยากแบบว่าหาร้านปลาปล่อยนี่เลยนิชาปลาปล่อย อยู่ตรงประตูวัดเลยหาง่าย ถ้าปลาหน้าเขียงก็น้องแพรวาปลาดุก จะอยู่ใกล้แผงผัก ออกประตูวัดเลี้ยวซ้ายก็เจอเลยนะ ถ้าของนิชาเลี้ยวขวาเจอเลย หาง่ายจริงๆ ที่ร้านนี้ปลาเขาจะหลากหลาย อาหารปลาก็มี โอเค อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ นี่ได้มาแล้ว เมื่อวานไปปล่อย เอ้ยไม่ใช่ เมื่อวานวันโกนใช่ไหมคะ มันมีบุญพิเศษมาก็คือไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้มีพระคุณมานะคะ แล้วก็ พระอาจารย์ค่ะ ท่านได้เทศเรื่อง3วิธีชดใช้กรรม แล้วเฮ้ยฟังแล้วดีอ่ะนุชอยากมาแบ่งปันนะคะ3วิธีชดใช้กรรมก็คือง่ายๆเลย1นะคะ ทนใช้กรรมต่อไป ชดใช้ไปจนกว่าจะหมดนะคะอย่างเช่นสมมติว่าเราเคยทำบุญทำกรรมฆ่าสัตว์อะไรใช่ไหมมันก็จะมีผลต่อ สุขภาพชีวิตเราใช่ไหมเราก็ต้องทนเจ็บป่วยทนลำบากทนอะไรไปในกรรมต่างๆที่เราทำมานะคะก็ทนไปกับ2วิธีที่2ก็คือ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันถ้าเกิดเราเคยไปทำผิดพลาดล่วงเกินกับใครมาเราก็ไปขออโหสิกรรมนะคะเช่นเราเคยไปพูดจา ลบหลู่ ผู้ทรงศีลอย่างเงี้ยก็ไปขอขมาลาโทษ หรือทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจร้องไห้ก็ กราบขอขมาขออโหสิกรรมมันก็เบาบางลงแต่ไม่ได้หมดไปนะแต่มันช่วยเบาบางลงได้ส่วนข้อที่3ค่ะสุดท้าย เอาพี่กบสวัสดีค่ะ <laughs> สุดท้ายเลย สะสมบุญค่ะ เติมบุญเข้าไปให้เยอะๆ หลวงพี่ท่านก็ยกตัวอย่างได้น่ารักมาก เหมือนเกลือ1ช้อนชา แล้วเราก็ใส่น้ำลงไป มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็เกิดการเจือจางขึ้นใช่ไหม แต่เกลือ1ช้อนชาก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่เหมือนเราเติมความดีอะ เติมบุญเข้าไปอะ มันก็เยอะขึ้น เพื่อให้แบบว่า กรรมมันเบาบางลง แล้วเราก็ได้แบบ มีบุญเข้ามาในชีวิตได้ดูสดชื่นสดใส
ไม่ขมขื่นเกิน
ไม่ขมขื่นกันจนเกินไปแต่กรรมที่เราทำก็ไม่ได้หมดไปนะ แต่เพียงแค่ว่าเราเติมบุญ ให้มันมาเจือจางอ่ะ เวลาชิมมันได้ไม่เค็มเกิน <laughs> ชีวิตได้ไม่ขมขื่น ไม่เค็ม ประมาณนั้นพอสังเขปคร่าวๆนะคะ
เค็มนี่งบหรือเปล่า
เค็มเนี่ย อะไรเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้พอนุชปล่อยปลาเสร็จ นุชก็จะไปทอดผ้าป่าต่อนะคะ วันนี้มีพิธีทอดผ้าป่าสร้างถนนพุทธวิถีที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจปล่อยปลาวันนี้ แล้วก็จะไปทำบุญตรงนั้นต่อนะคะ
มีอานิสงส์ไหม
อันนี้ส่งทำถนนไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ทำถนน
เดี๋ยวต้
ยานพาหนะดี
องดู Google <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยทอดผ้าป่าใช่ไหมทอดผ้าป่าสร้างถนนได้ อนุโมทนากับน้องแพรวาปลาดุกค่ะ สาธุ สร้างถนนพุทธวิถีนะคะ
ยานพาหนะดีนะทอดผ้าป่า
เส้นทางได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบทำอะไรก็จะได้สะดวกสบาย พี่กบเชิญนั่งค่ะ พ่อค่ะใบ คำกล่าวมาไหม
แล้วขี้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 
ใช่
ปลาบู แม่ปลาบู
อ๋อปลาบู่เหรอใช่ไหมโอ้วันนี้มีปลาบู่ด้วย
ปลาบูทำไมไม่ช้า
ปลาบูปลาบู <laughs> เดี๋ยวนุชชี่ลืมแชร์ขอแชร์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแฟนคลับไม่รู้
กระป๋องน้ำมนต์พ่อน่ารักมากเลยนะ ใช่ใช่ใช่
<laughs>
กระเป๋าหิ้วก็น่ารักดี เนี่ยเที่ยวหน้าไปหาลูกสาวลูกสาวว่าแม่เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดล่มหุบกันนะ
เอ
เพราะว่าลูกสาวอยู่แถวบางแคไงฮะ
อ ตลาดลมหุบน่าเที่ยวใช่ใช่ใช
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
่ อ้าว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนทำใจนิ่งๆสบายๆนะคะ พนมมือ เดี๋ยวเรากล่าวนะโมด้วยกันก่อน3จบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
เตชะวันโต
ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า ขอให้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา ธรรมบูชา มหาปัญโย ข้าพเจ้า บูชาพระธรรม ขอให้มีปัญญา สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้า บูชาพระสงฆ์ ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ อิมินาสักกาเลนะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี มีระลึกได้ก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ในปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เล็กแต่น้อย จะระลึกได้ก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพภัย ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน สัพเพสัตตา อเวลา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปาริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย ปลาทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้ ก็จะถึงซึ่งความตาย ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าช่วยให้ สัตว์พ้นจากความตาย สัตว์พ้นจากที่คุมขัง จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพทุกข์ ให้สิ้นสรรพโศก ให้สิ้นสรรพโรค ให้สิ้นสรรพภัย ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน ในกาลปัจจุบันนี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ วันนี้ปลาสวายอเลิร์อ่ะ
เลิศมากเลย เดี๋ยวโดนทำถนน
อันนี้ของใครอ่ะ
ของร้านตัดผมฝากมา
อ๋อ
ปลาสวาย
อันนี้ตกลงปลาบู่เหรอ
ปลาไหน
ปลาบู่ทอด
ปลาบู่เหรอ
ปลาบูกับปลาไหล
โอ้ดีปลาบู่ปลาไหลหอยขม
น้อง ไปไหน
เลิศเลิศเลิศปลาบู่ปลาไหลหอยขมปลาสวาย ปลาดุกมา
9 ตัว
โอ้ย
โอ้ปลาไม่ค่อยนั่น
ของเอ๊9ตัวกี่โล
ของพี่นุชเท่าไหร่นะ 17 19
17 โอ้เลย19 3 22เฮ้ย22 โล วันนี้ เยอะละดี วัน นี้พี่แพ็กสาวอีสานกลับมาใต้แล้วจ้า <laughs> วันนี้มีคนช่วยวันนี้มีคนช่วยหิ้ว นะคะแต่ท่านใดไม่สะดวกก็นุชี่ได้วันนี้นุชี่ก็เป็นตัวแทน ไปกับทุกท่านแล้วเดี๋ยวรายชื่อจะใส่ให้ในนะ ก็ฝากได้จะเป็นรายวันราย เฮเม้งสาธุค่ะ <laughs> ไปไปไป
เอาไปตรงกว่าไหม ลงข้างล่างเลย
เลยลงเลยลงเลย
โอเค ซึ่ง ออกมา ถ่ายรูปสวยๆหน่อยสิคะ
ได้อ่ะ ให้เห็นน้ำ1 2 3โอเค
ว่าหายไปไหนไม่เห็นตั้งนานหลายวัน
ไปอีสานมา
2 เดือนเปิดแป๊บเดียวอะ
ไปดูแลแม่ที่ศพแม่ไม่ค่อยสบาย
มันมาพาแม่มาเนี่ย
แกยังหลานยังไม่ปิดเทอมทีค่ะ
มาพาหลานมาด้วย
แม่หลบเท้าหน่อยค่ะ
แกก็อยากจะมาเหมือนกันแหละค่ะ ไม่เชื่อเหรอ
แกอยากจะมานี่ในเมืองนี่หมด
นะนั่งนึกถึงนั่งรถนี่ไม่อยากมาแล้วคนแก่นะ
โอ้โห
ถ้ามาอยู่สักแป๊บกลับบ้านนะลูก
โอ้ยวันนี้ปลาขึ้นมากินน่ะ ทุกทีไม่ยอมขึ้นน่ะ
ปกติมันไม่ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
พระที่แรกไม่ชอบเห็นอยู่ไม่มานะ
ใช่
น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นเนี่ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาเต็มเลยนี่
เดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมตรงนี้ก่อนกับบรรยากาศท่าน้ำนะคะ
สวยงามมากเลย
โอ้ ย
ถ่ายรูปรวมกันนะโอ๊ยทำไมวันนี้ปลาขึ้นนะ
เอาถ่ายรูปที่พักหน่อย
ถ่ายรูปให้พี่พังหน่อย
เย็นจังเลย
เฮ้ยวันนี้ปลาชุกเว้ย
สวยมากเลยสวยมากเลย
ลูกบ่าวให้มา
อ๋อทั้งหมดแถวตรง
เอามา
แถวตรง
แล้ว
072
พี่กบตัวเล็กมาอยู่ข้างหน้า
นี่
พ่ออยู่ตรงนู้น
ไอ้โตโตนั่ง
เอ๊ะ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 
ระวังตกน้ำนะ
อ่ะ
ยิ้มใสปิ้ง ทัดใส ปิ้งโอเคครับ
อ้าว
เอาพ่อกับพี่กบ
ก่อนเลย
พ่อกับพี่กบ
ป๋าลงมาเลยป๋า
ปลาหมอเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพจ้า
แข็งแรงแข็งแรงรวยรวย
หมอ
แข็งแรงรวยอ๋อน้ำดีมาก
ปลา
เอาพี่พักกับแม่แล้ว
พี่พักกับแม่เอาเนี่ย
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
โอเค
ไม่ของน้องเอไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาเถอะ
เอาเลยค่ะไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
อ๋อ
ไปเลยเด้อ
โอเคไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ไปแล้วเด้อเออ
ไปแล้วจ้า
โอเค
ใส่ไว้ในแผง
ไปเลย
เดี๋ยวมันอ๋อ
ตอนเขาลากแล้วก็ใช้อวนเลยกัน
ใช่มันช้ำก็เลยต้องเอามาปล่อย เดี๋ยวน้องจะไปก่อน
มาอันนี้ปล่อยด้วยกันเอ๊ะปล่อยด้วยกัน
พี่ไปปล่อยไป
โอเค
ช่วยกันรวย
ไป
ช่วยกันรวยช่วยแข็งแรง
เออ ได้เป็นเพื่อนกัน
ได้เป็นเพื่อนกัน
ชวนกันทำความดี
ได้เจอกันทุก
สวายหกตัว
พี่พัก
พ่อยังไม่จบพ่อมา
สายบุญสายบุญระวัง
พ่อมา
เอากลับไปเอากลับไป
หอยปากแดง
หอยปากแดง
โชว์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 
โอ้
มาด้วยกัน
เอากลับไป
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
น้องไม่ตอด
ตะละเฮตะละเฮ
แอบแอบ
เอาเลย
1 2 3
พูดได้อย่างเดียวแอบแอบ กำลังเปรียวเลย
ไปเร็ว
อ่ะไป
เอาเลย
ไปเลย
เอาครับ
ไปเลย
ยก
ระวังลื่นลูก
พี่นุชนะ
ไป แม่
โอ้ยตัวกำลังเปรียวเลย
ใช่
น้ำกำลังสวยเลย
น้ำสวย
วันนี้กะจะให้พี่นุชหมดสวาย
เป็นไง
ลูกค้าซื้อไปปล่อย
อ๋อถ้าปล่อยโอเคถ้าปล่อยแบ่งกันได้ ใช่
ยอมให้เลยไหม
โอเค ทั้งหมดวันนี้ทั้ง 22 กิโลนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญด้วยนะคะ ที่ฝากมาทุกวันพระเลยโอนมานะคะ แบบน่ารักมากอ่ะพอบอกพรุ่งนี้วันพระก็จะโอนกันมาอัตโนมัติน่ารักมากเลย กับที่ฝากไว้เป็นรายเดือนรายปีไว้อยู่แล้วนะคะ ก็น่ารักเช่นกันขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ ท่านใดไม่สะดวกมาปล่อยปลาด้วยตัวเองฝาก Nucci ได้นะคะ ก็จะมีทั้งปลาปล่อยมีทั้งปลาหน้าเขียงอ่ะ เดี๋ยว Nucci วันนี้มีภารกิจต้องไปทอดผ้าป่าต่อนะคะ แม่พี่พักมาปิดคลิปกันเร็ว
คลิปกันนี่สาวอีสานมาแล้วจ้า
นี่วันนี้พี่พักสาวอีสานเรากลับมาแล้วหายไป2 เดือน
มาปิดคลิปกันแล้ว
พี่กบมาแล้ว
<laughs> ก็ท่านใดที่อยากปล่อยปลาหน้าเขียงก็มาเลยนะคะ เจอน้องเอนะคะ ร้านแพรวาปลาดุก ออกประตูวัดเลี้ยวซ้ายอยู่ใกล้แผงผัก บริการดีประทับใจถึงท่าน้ำ
สั่งได้ตลอดเวลานะคะ
ใช่หรือจะโทรสั่งก็ได้ฝากเบอร์
0873959925 ครับ
โทร
ฝากไว้ได้นะ
ฝากปล่อยก็ได้นะ ถ้าไม่สะดวกฝากปล่อยได้ โอเค แล้วเจอกันใหม่วันพระหน้า เพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียว สาธุ สวัสดีค่ะ พี่กวางอนุโมทนา <laughs> ไปทอดผ้าป่าต่อ ได้ค่ะ